สวัสดีครับพบกับนานาเกษตรนะครับผม นานาเกษตรวันนี้นะครับก็จะมาเสนอขายนะครับ ท่านใดนะครับที่อยากได้กิ่งน้อยหน่าพันธุ์เนเวอร์อิสราเอลนะครับไปเสียบยอดนะ เสียบยอด หรือว่าจะเอาไป อ่ามันมันไม่ใช่ไซส์สำหรับติดตานะครับแต่ก็น่าจะได้อยู่สักประมาณนี้ หนึ่งสองสามสามสี่ตานะครับเพราะว่ากิ่งผมตัดมาไม่ยาวมากนะฮะ กิ่งตัวนี้ น้อยหน่าเนเวอร์นะฮะสำหรับเสียบยอดนะครับเสียบยอดกับต้นตอที่เราเพาะเม็ดไว้ หรือว่าจะเสียบกับตอที่ เราปลูกไว้ก็ได้ตอพื้นบ้านก็ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็เดี๋ยวผมจะคัดให้แล้วกันผมจะจะขายนะฮะ ขายกิ่งละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทรวมส่งนะครับผมก็คือขอค่าส่งยี่สิบห้าบาทตัวนี้กิ่งละร้อยนะฮะ เราไปเสียบได้กี่ต้น ผมประมาณให้ เนี่ยต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผม ต้นที่สอง สาม นะครับสี่นะครับผมห้าห้าหกต้นครับผมกิ่งหนึ่งนะ นะครับผมกิ่งละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทรวมส่งนะครับ ก็ถ้าท่านใด เอางี้กิ่งละร้อยนั่นแหละ นะครับผมสั่งกี่กิ่งก็ค่าส่งยี่สิบห้าบาทนะครับผมผมคิดพิเศษให้ค่าส่งยี่สิบห้าบาทก็สมมติสั่งสามกิ่งก็สามร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะ เนี่ย ลักษณะกิ่งของเขาเนี่ยก็ผมไม่ยาวนะครับผมเอาไม่ยาวเพราะว่าผมมันง่ายต่อการขนส่ง ก็จะประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบเซนประมาณนี้นะฮะดู แต่งกิ่งแต่งใบไว้ให้เรียบร้อยลดการคายน้ำนะครับ เนเวอร์อิสราเอลนะเป็นน้อยหน่าพันธุ์ที่เข้ามาใหม่ในเมืองไทยนะครับก็เข้ามาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับผมรสชาติก็จะเป็น หวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับทานไม่เบื่อมันมันไม่หวานจัดเหมือนกับน้อยหน่าไทยไง นะครับผมไม่หวานจัดเหมือนกับน้อยหน่าไทยก็คือน้อยหน่าไทยเนี่ยทานนิดเดียวเพราะมันหวานจัดมันแสบคอ <laughs> แต่ก็อร่อยนะครับมันมันก็อย่างว่าแหละมันก็คนพันธุ์ก็ ไม่เหมือนกันอย่างน้อยหน่าเนเวอร์นี่ก็หวานหวานใช้ได้เหมือนกันแล้วก็มีเปรี้ยวผสมนิดหน่อยนะครับผม ก็จะกลมกล่อมดีทานได้เยอะนะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ามากเป็นน้อยหน่าน้อยหน่าหนังนะครับผมผิวเขาจะเป็นแบบว่าเป็นหนามๆอ่ะเหมือนน้อยหน่าสับปะรดไต้หวันครับ <coughs> แต่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ของไอ้พันธุ์เนเวอร์ของอิสราเอลนะฮะที่อิสราเอลเขาปลูกกันก็นำเข้ามา มาติดตาแล้วก็ได้กิ่งไปสำหรับเสียบยอดนะครับหรือติดตาก็ได้นะครับติดตาก็จะได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมตัดไม่แก่มามากก็ประมาณได้ประมาณสามสี่ตานะครับผม ตัวนี้ฮะกิ่งละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สั่งกี่กิ่งค่าส่งยี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะ นะครับผม ก็ต้นที่ผมปลูกก็กำลังออกออกผลเลยกำลังติดผลเลยนะครับ นะครับผมการเสียบยอดนะเสียบยอดน้อยหนานะใครจะซื้อไปเสียบยอดถ้ามีต้นตอหรือว่ามีอะไรก็ซื้อไปเสียบยอดได้นะครับกิ่งละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะฮะถือว่าถูกไหมก็ถูกนะครับที่อื่นก็ขายกิ่งละสามร้อยบาท แต่จะยาวกว่านี้หน่อยนึงสามร้อยบาทแต่ของผมอะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนก็ประมาณกิ่งละหนึ่งร้อยค่าส่งยี่สิบห้านะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ